สวัสดีครับพี่น้องผม รักอีสานใต้ครับ วันนี้พามาดูเขาเหมาสระ สามพัน บาทครับผม สระใหญ่เลยครับผม ปลาใช้ได้เลยครับผม สระ สามพัน บาทครับ เพราะว่าปีที่แล้วไม่ได้สูบด้วยครับผม สุดยอดนะ โชว์ก่อนโชว์ก่อน เอามาโชว์ก่อนนะอู้ จะนับ
น้ำมันน้ำมันที่เรา
โลครึ่งได้ไหม
โลโล โลประมาณโลสี่อะ
ประมาณนั้นเลยเนาะ
โลสี่โลห้า ถึงไอ้
มาแล้วครับผมตัวแรกครับ
เก็บเราเก็บเก็บ
แต่ปลาบ้านผมราคามันค่อนข้างจะ ถูกครับผม ปลาช่อนไซส์โล โลขึ้นโลร้อยครับ ปลาดุกก็อยู่ประมาณโลละ เจ็ดสิบแปดสิบบาทครับผม ปลาช่อนโป๊กก็อยู่ประมาณราคาห้าสิบหกสิบครับ
ไปคนนี้สั่ง
ราคาปลาค่อนข้างจะถูกครับผม ถ้าปลาไม่เยอะจริงขาดทุนแน่นอนครับ แต่บ่อนี้ค่อนข้างจะใช้ได้ครับผม ไซส์โลโลกว่าน่าจะเยอะครับ บ่อค่อนข้างใหญ่ครับผม เดี๋ยวเราลุ้นกันยาวๆครับผม ไซส์ใหญ่ครับผมไซส์โลครับ มาแล้วมาแล้วครับผม มาแล้วมาแล้ว สูบสองคืนแล้วครับผม
ไปไปไปได้เลย
เอาละเอาละ
ขึ้นไปหาขึ้นไปหาที่ตายแล้วล่ะ
เรารู้ครับผมจะมีไซส์สองโลไหมครับผม ไอ้หมอมา น้องจับมา
ไปเลยไปเลยไปเลยผมช่วยไอ้ขึ้นมาบนเลย แล้ว
ไม่เอา หลายตัวแล้วครับผม ไหน โอ้ นับ
มาครับโลสามโอ้คู่กันเลยเมื่อกี้เนี่ย
ประมาณประมาณโลสาม อาจมาจับวาน จับวานฟอง
ให้ตู้ ให้ตู้แต่หรือ มาแล้วครับได้คู่มาแล้ว เอามาด้วยเหรอ
บัตรเลยไหน
แล้วดึงยองกัน
หมายแล้วครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดูผมจะจับได้ไหม ไซส์เจ็ดแปดขีดครับผม
เฮ้ย ไม่ไม่
จำไม่ถนัด
โอ้โหโอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้
เอาเอา
โอ้ ไป ไปถึงนี่จับตาเท่าแก
โอ้โห โอ้โห ปลาไม่ไซส์สวยๆเลยครับผม
ว้า
โอ้
ต้องอย่างนี้
โลครึ่งแล้วนี่
อ๋อ ฮะ
โลครึ่งได้อยู่นี่
ลงขึ้นคู่เลย
ประมาณโลห้าครับผมโลสี่โลห้าครับ ได้ไปสี่ห้าตัวแล้วครับผม โอ้ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว มันโยนแย่งหมดข้างเตยจีเจี้ยเลย
แล้วอยู่เราจับเราท่านอยู่แต่ตัวนั้น
เอาเอา เอา หมายตัวผม ไหนไหน อือ
ตัวสาม ใส่ใส่กันหมดแล้ว โอ้ยเจอรุ่นไซนี่เหนื่อยบอกเลยเหนื่อย แต่ก็มันอ่ะ
โอ้
ไปแล้ว
โอ้หนูจะนับ
แค่นั้นรอยกันนะ
ใครขึ้นมาก่อนมึง
อาคุณไอ้หนู ไม่ต้องการให้ยาก เออ
หอยขมก็เยอะครับผม โอ้
นี่เขาเราเขาวิ่งมาหน่อย เออได้เก็บให้นะมาหนาเดิน
มีตัวงามๆครับหอยขม
คุณเขาเต้า
หอยจุ๊บ ดูครับผม มีตัวใหญ่ๆครับ
โอ้ยพี่โว้ย ต้องดูอ่ะ มาดิหนู
โอ้โหโอ้ น้ำเดือดเลยครับผม
ว้า โอ้ยสองตัวเลย
ปลาตะเพียนก็เยอะครับ
อ้าว ยักยัก อะไรแล้วครับ ของใหญ่
โอ้ตัวมุกอ่ะ
มาอีกแล้วครับของใหญ่ๆ
โอ้ มันโลสองครับผมตัวนั้น
อ้าว
โอ้
น่าจะบ้าที่ไฟ วัวหายออกคือดิ ไปไหนน่ะ มาจ้า เอาเลยครับท่าน เป็นบัตรเลย
นานๆจะเจอครับผมโบแบบนี้ครับ
ลำเข้าเลือกรัวลำไปมือตอนมันเป็น
โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอลงช่วยเขาจับก่อนครับผม
โรโจโรโบโรโบโรโร
เดี๋ยวถ่ายดูเป็นช็อตๆครับผม
เอาโหเลย
เดินเก็บหอยขมก่อนครับ นานๆตัวใหญ่ครับผม เกือบสองโลตัวนั้น
อ้าว เป็นมุดโคลนหมดแล้วนี่มีมุดโคลนมาแล้ว
ตะเพียนตัวงามๆครับผม
หอยน่ะนี่โอ้โห มันมีแต่ของดีซะแล้ว ทางนู้นทางนู้น
เสียวสะเลยครับผม
ใจบาทเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ จับจับ
น้ำเดือดเลยครับผมเยอะจัด
ขึ้นที่เอ็นค่ะ ยามจะโม ดูเป็นเป็นปรามหันหัน คือขยามคือ ที่เกลเอ็นที่ขยาม
เชื่อตา เชื่อ นี่ดูดิเลย
ทำแต่จับจะได้อะไรใหญ่โอ้ย ให้จับใจนี่เต็มข้าง ยอด เราเจ้าจ้าคุณเกียร์เจริญ บ้านขยามโอ้บ้านอะไร
ตี
ฮะ
ตี
บ้านขยามอ่ะเจ้า บ้านเราเพื่อน ก็จะมือ น้ำเจ้าพกวัดน้ำพี่รักเขาก็จะหู อันนี้เล่นเกียร์ตา กำไงเบ้เบ้เนาะจับว่าเดี๋ยวกี้ เยอะเต้มวยเยอะเต้ คือรู้รู้ โตโตได้เลยจ้ะ อยู่ เออดีนะ อันนี้มือที่เคยเข้าจ้ะ
จะเสร็จเรียบร้อยครับผม
โลเจ็ด น่าจะใหญ่สุดตัวนี้
ไหนไหนโลเจ็ด
นี่โลเจ็ด นี่โลเจ็ดไปไปอยู่ในในในดูลูก
ดูนี่ เฮ้ยมันต้องดูฝั่งนู้นฝั่งที่มันไม่ตรง หันหันมานี่โมหันมานี่ฝั่งนี้ก่อน
โลสี่
ไอ้นั่นก็ประมาณโลหกเลยเมื่อกี้ก่อน
นี่โลสี่ แต่ไหน สี่แต่ว่าไม่ลงได้ใส่ในเครื่องลาบสี่
ตัวนี้โลสี่
ไป
ตุกโย
ครับผม
อายุตะลุตามเยียด
พอได้อยู่ครับ
แต่ใน
ได้เยอะอยู่เยอะอยู่ตัวใหญ่
โอ้ตายเยอะว่ะ
ฮะ
จะเดินในลาบ
ตัวใหญ่เยอะตัวใหญ่เยอะ
อ๋อมกจับที
พ่อยังอยู่อีกดิ
ที่ซ่อนเลย ไรละ
ตัวเฮย
ไรละมันรวยจริงกลู
นู่ ใจเพี้ยรอดู
ให้ให้ดูก่อนสูบแล้วดูว่ายังไงก็ถึงอ่ะถึงร้อยโลอ่ะปลาแต่จะไม่ถึง
ก็ปลาหมอตัวงามครับผม
นี่ไซโลพอดีเลยนี่
ใส่แค่ไปกิโลกี่บาทมัน
ไปจุ ตัวเงือบอะไรกี่
ห้าสิบ
ปลาหมอห้าสิบบาท
นี่ไซเก้าขีดนี่เกือบโลนึง นี่สองตัวโลนี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแยกไอ้ปลาตายมาทางนี้
นี่นี่เจ็ดขีด เอาหาอะไรมาใส่มันดีๆมันจะตาย
เอ้ยโยดานุ่งตัวนุ่งไตรนุ่งโยดาตัวต้องมัดเลย
พอได้อยู่ครับผมปลาใช้งามอยู่ครับ นี่ปลาดุก
ยก
เหมือน มิตรไตรมัด ปลาดุก
งานเยอะ
ไม่ไม่กล้าไม่อยากจับเร่งเนี่ย
ปลาดุกตัวงามครับผม
ดดเอาเฮ้ย
พอได้ทุนคืนอยู่หรอก
ต้องไปขายดูก่อน
ต้องไปขายดูก่อน
กำไรนิดๆหน่อยๆครับผม แบ่งๆกันไปครับ
จับได้หมอนะมุกอัน
ทำหน้ามีมีเงือบดิ
โยโยโยครูเจ้าครูนุ่มแน่นะเจ้า
เจ้าเจ้าตัวอยู่ข้างปูนมาใส่
กระมังกระกระบูน่ะ
โอเคผมเจอกันคลิปหน้าครับ
ไปบายบายจุ๊บ
ฝากด้วยครับผมรักอีสานใต้ครับ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม
เดี๋ยวโมโย
ตายเลย เขากระบะพูดใช้ไม่มันจะตายเลยใช้งี้ตายเลย
ทุกลิมิตว่าปูน
ใช้ไปลุก
ปู เมียนตาเล็ก
เอาเลยดีดีดีก็ให้มันทับทับกันตาย
อืม เอ็นดักคมคม